ຂໍກາບສະບາຍດີແລະສະຫວັດດີພໍ່ແມ່ພີ່ນ້ອງເບິດສຸຜູ້ສຸຄົນ ສຸໝ່ອງສຸບ່ອນ ບໍ່ວ່າຝັ່ງໄທຫຼືວ່າຝັ່ງລາວ FC ທຸກທ່ານທຸກຜູ້ທຸກຄົນທີ່ເຄົາລົບແລະຮັກແພງເນາະ. ມື້ນີ້ຍິນດີຕ້ອນຮັບເຂົ້າສູ່ຊ່ອງຂອງນ້ອງມິດພີ່ນ້ອງເອີຍ ຫຼືວ່າຕ່າງປະເທດກໍຍິນດີຄືກັນເນາະ ຕ້ອນຮັບເຂົ້າສູ່ຊ່ອງຂອງນ້ອງມິດພີ່ນ້ອງ ຍາມແລງໆພີ່ນ້ອງເອີຍ. ນ້ອງມິດກະໄດ້ອັນຂອງຂວັນເນາະ ໄດ້ຂອງຂວັນອັນວັນເກີດ. ກ່ອນອື່ນໝົດກໍຂອບຄຸນພໍ່ໃຫຍ່ແມ່ໃຫຍ່ຫຼາຍໆເດີ້ ທີ່ຊັບພອດຊື້ຂອງຂວັນວັນເກີດໃຫ້ນ້ອງມິດເນາະ. ແມ່ນ ລອງມາກໍຂອບຄຸນລຸງບອຍຫຼາຍໆເດີ້ ທີ່ອັນນ້ອງນຸ່ງລູກຫຼານໄດ້ມາສ່ຳນີ້ກະຍ້ອນລຸງບອຍເນາະ ແລ້ວກະລອງມາກະສາວສຸຍເນາະ ກະຂອບຄຸນຫຼາຍໆເດີ້. ເພື່ອຊິໄດ້ສ່ຳນີ້ກະເຮົາກະບໍ່ໄດ້ໄດ້ຍ້ອນນ້ຳມັກຮັກນ້ຳແຮງເຮົາເອງເນາະ ກະໄດ້ຍ້ອນອັນພໍ່ໃຫຍ່ແມ່ໃຫຍ່ຫັ້ນແຫຼະພີ່ນ້ອງເອີຍ ຍ້ອນລຸງບອຍເນາະ ລຸງບອຍ ຍ້ອນສາວສຸຍເນາະ ກ່ອນຊິໄດ້ມາ ກ່ອນຊິຮູ້ຈັກພໍ່ໃຫຍ່ແມ່ໃຫຍ່ ເຮົາກະໄດ້ຊຸເພິ່ນເນາະ ເຮົາຈັ່ງໄດ້ຮູ້ເຫັນຂອງອັນພໍ່ໃຫຍ່ແມ່ໃຫຍ່ ແລ້ວກະຂອບຄຸນພໍ່ໃຫຍ່ແມ່ໃຫຍ່ຫຼາຍໆ ທີ່ອັນຊັບພອດຊື້ງົວໃຫ້ນ້ອງມິດ ລາງວັນວັນເກີດພີ່ນ້ອງເອີຍ. ໄປເບິ່ງນຳກັນເລີຍພີ່ນ້ອງ. ໂອ້ ນ້ອງມິດເອົາຫຍ້າມາໃຫ້ແຫຼະ.
ສະບາຍດີປ້າລຸງ ເອົາຫຍ້າມາໃຫ້ງົວປ້າລຸງເອີຍ ຕ້ອນຮັບສະມາຊິກໃໝ່.
ຕ້ອນຮັບສະມາຊິກໃໝ່ວ່າຊັ້ນ.
ແມ່ນ ກ່ອນອື່ນກໍຂອບຄຸນພໍ່ໃຫຍ່ກັບແມ່ໃຫຍ່ຫຼາຍໆເດີ້ ທີ່ຊື້ງົວໃຫ້ລູກຂອງຂວັນວັນເກີດລ່ວງໜ້າ.
ແມ່ນ ຂອງຂວັນວັນເກີດລ່ວງໜ້າວ່າຊັ້ນ ເພາະວ່າບໍ່ທັນໄດ້ຮອດເນາະ ແຕ່ກໍໄດ້ກ່ອນນະ.
ແມ່ນ ຂໍໃຫ້ພໍ່ໃຫຍ່ແມ່ໃຫຍ່ຢູ່ດີມີແຮງເດີ້ພໍ່ໃຫຍ່ແມ່ໃຫຍ່ ຄວາມເຈັບຢ່າໄດ້ ຄວາມໄຂ້ຢ່າມີເດີ້ພໍ່ໃຫຍ່ແມ່ໃຫຍ່ເດີ້ ອາຍຸໝັ້ນຂວັນຍືນເດີ້ພໍ່ໃຫຍ່ແມ່ໃຫຍ່. ງົວກໍງາມພໍ່ໃຫຍ່ເອີຍ.
ງົວກໍງາມວ່າຊັ້ນ. ສີແດງ ສີແດງເຂັ້ມເລີຍ ແດງຄຳສຸກ ຫາກະມາຮອດ.
ແມ່ນ.
ຫາກງົວກໍຮູ້ຮູ້ມາແນ່ ອັນນັ້ນ ຜູ້ອັນພໍ່ຄ້າງົວເພິ່ນມາສົ່ງ ເພາະວ່າຫາເພິ່ນພາໄປເອົາເນາະ ເພາະວ່າເພິ່ນມີລົດແກ່ ເພິ່ນນັ້ນແຫຼະຕິດຕໍ່ຖາມໃຫ້ກໍໄດ້ ແລ້ວກໍເລີຍໃຫ້ເພິ່ນມາສົ່ງຮອດເຮືອນເລີຍ. ໂອ້ ເພິ່ນຫິວຫຍ້າ ເມື່ອຍຂີ່ລົດ ຂີ່ລົດກະປາດບັກໄກເນາະນ້ອງມິດ.
ໄກເຕີບ ຫຼາຍກິໂລເຕີບ.
ແມ່ນ ຕັ້ງແຕ່ບ້ານພຸ້ນແຫຼະ ທ່າປາຊຸມ ທ່າປາຊຸມກໍໄກເຕີບພີ່ນ້ອງເອີຍ. ໂອ້
ແມ່ນ.
ລົງທາງອັນທ່າພຸ້ນແຫຼະພີ່ນ້ອງເອີຍ ສາຍທ່າພຸ້ນແຫຼະ. ງົວກະງາມພີ່ນ້ອງເອີຍ.
ງາມເລີຍງົວ.
ແມ່ນ.
ດີໃຈແຮງພີ່ນ້ອງເອີຍ.
ດີໃຈແຮງວ່າຊັ້ນ ເພິ່ນໄດ້ຂອງຂວັນວັນເກີດ.
ແມ່ນ ຂອງຂວັນວັນເກີດພີ່ນ້ອງເອີຍ.
ໄດ້ລ່ວງໜ້າ.
โอ้ หิวหญ้า งัวกับเพิ่นขี่รถมากระยอกกระยอนทางกับ โอ้ย
ขนาดผู้เจ้ายังเมื่อยเลยป้าลุงเอ้ย
แม่น
โพดโพด ทางอันมีแต่ขุม
ทางไปเอาก็จนบ่มีหม่องลี้ขุมนะ กินหญ้าเสย ฮู้ฮู้พ่อใหญ่เอ้ย งัวเพิ่นก็ได้ ฮู้ขนาด
โอ้ แต่เสือลงน้ำหมู่เพิ่น ปล่อยลง
ถ่ายบักใหญ่เลย ตุ้ยตุ้ย หมู่เพิ่นพานขึ้นมา นายหมู่ขึ้นมาก็เอาลงน้ำหมู่แหละ ไปปล่อยน้ำหมู่เพิ่น สีสันงาม พ่อใหญ่เอ้ย บ่มีหม่องติเลย
เป็นตาแพงอย่างนี้พ่อใหญ่
แม่น เพิ่นก็ฮู้ฮู้นะ ให้มีรูปก็ได้
งัวแม่สาวยังบ่เคยได้ลูกเลย
แม่น ยังบ่ได้สมซ้ำ
แม่น
แต่ว่าแม่สาวใหญ่ เพื่อเพิ่นสมก็สิใหญ่ขึ้นกว่านี้ เพื่อเพิ่นสมน่ะใหญ่ขึ้นกว่านี้
เอาหญ้าหวานในสวนมาให้เพิ่นนั่น
แม่น ถ่ายก็งามเลย ถ่ายก็ มันกินหญ้า
แม่น เป็นเจ้าเป็นจอมเด้ คำนาคุณหลังเด้อบัดนี้เด้อ
โอ้ คาย เพิ่นจะกัดกินอีก จะกัดกินอีก โอ้ โอ้ โอ้
เดี๋ยวเพิ่นสะ
โอ้ ป้งไห้ด้วยหาแม่ น่ะ อ้าว ป้งไห้บัดบ่กิน
ป้งไห้
อ้าว
กินใบน่ะ
กินแต่ใบ ต้องบดแล้วขนาดน่ะ น้องเม็ดได้งัวมาเลี้ยงอีกแล้ว
งัวใหม่งัวงามไปแล้ว
แม่น
เอากินแต่
มันกินแต่ใบมัน
ใบ
น่ะ ต้องได้บดขนาดนั้นน้องเม็ด
มันจะเอาลงไปน้ำหมูครับ
แม่น เฮ้ย มันมาปล่อยใส่หมูมาเลย นั่น นั่น อยากแดกมันหลายมันสู่คืนแหละ <laughs> มันมาปล่อยใส่หมูมัน อยู่นำกันเด้อ อยู่นำกันเด้อ โอ้
เอ้ย งัวตัวก่อนบ่ลุง
แม่ โอ้ มาแล้วดมกันเลย มาหาหมู่เลย
เฮาก็มาหาหมู่ เฮาก็มาฮอด
แม่น
ก่อนกับตัวนี้
หยอกกันเลย แม่น อันนี้ซุมซื้อมาก่อน ตัวแดง ตัวแดงนี่ แล้วก็กับตัวนี้ซื้อมาก่อน อ้าว อย่าแยะ อย่าแดกกัน อันนี้ซื้อมานำหลังมื้อนี้ อันนี้เอามามื้อนี้เลย ฮะ ปบหมู่เลย แม่นี่ตัวเอามาก่อน
ตัวนี้กับ
ตัวนี้ แม่ตัวนี้ เอามารุ่นก่อนสองตัว แม่นี่กับ
เด้ กับตัวนี้
กับแม่นี่เด่น
ไปเลย
เด่น แม่
เอาเขามาผูกอยู่คอกนำงัวเถิกดำ อ่ะ งัวเถิกดำก็มาเวียนบัดนี้ งัวเถิกดำก็เวียน อือหือ งัวแม่สาวใหญ่ไปลงเลย ตะ ฮู้ขนาดได้เนี่ย เป็นตาแพงอะไร หญ้าหยังน่ะ
ธรรมดานะ
หญ้าธรรมดา เพิ่นบ่กินหญ้าธรรมดา
ป้าลุง
บ่าวตา เด้ ถ้าเบิ่ง
ลองเบิ่ง บ่เหลือ
โอ้ กิน ต่อ หัก ไม่ได้สิเอาฮางมาให้เพิ่นได้นี่ เอาฮางมาใส่ในนี่ ตอนเฮาเอางัวเถิกดำออกเด้ เฮางัวเถิกดำใหญ่ออกตอนนั้นแหละ เอาฮางออกไป
ตัดหญ้าให้งัวแล้วป้าลุงเอ้ย
บ่าวตาเพิ่นก็ตัดหญ้าให้งัว นั่นมันก็ไปเอางัวเฮาก็มาฮอดวังได้หั่นป้าลุงเอ้ย นั่งรถจนเมื่อย ไปกลับประมาณ 3-4 ชั่วโมงพุ้นแหละป้าลุงเอ้ย ไปเพื่อสิฮอดทางก็เปื้อน ทั้งเปื้อนทั้งขุมเลย ทางไปก็ได้ ดีใจแฮงป้าลุงเอ้ย ขอบคุณพ่อใหญ่แม่ใหญ่หลายๆ เด้อ ขอบคุณอีกครั้ง ที่ซัพพอร์ตซื้องัวแม่สาวให้ลูกเลี้ยง ของขวัญวันเกิด ของขวัญวันเกิดล่วงหน้าป้าลุงเอ้ย นี่ วันเกิดเฮาก็ยังบ่ทันฮอดดอกป้าลุง วันที่ 20 พุ้นแหละ วันที่ 20 ก็แม่นวันเกิดของน้องเม็ดป้าลุงเอ้ย นี่ก็ใกล้สิฮอดแล้วก็เลย พ่อใหญ่แม่ใหญ่ก็เลยซื้องัวให้เลี้ยงป้าลุงเอ้ย สำหรับของขวัญวันเกิด ดีใจแฮงป้าลุง ไปเบิ่งงัวก็ไปเบิ่งเองไปเลย เฮาก็มาฮอด ไปเบิ่งมักแล้วก็เอามาเลยป้าลุงเอ้ย แม่สาว โอ้ กินหญ้า เพิ่นก็ขึ้นรถเฮาก็มาฮอดเพิ่นก็ได้ ไปเอาฮางมาไว้ให้เพิ่นป้าลุง ไว้ให้น้ำเพิ่น แล้วก็เกือฮำงัว เพิ่นว่างัวเพิ่นเกือฮำป้าลุงเอ้ย ป๊าดโต ดีใจแฮงป้าลุง พ่อใหญ่แม่ใหญ่เพิ่นก็ซ่อยเฮามาหลายอย่างป้าลุงเอ้ย เพิ่นก็บ่ได้ซ่อยแต่เทื่อเดียว เพิ่นก็ซ่อยหลายอย่าง ซ่อยมาแต่เหิงแล้วป้าลุงเอ้ย ต้องขอบคุณพ่อใหญ่แม่ใหญ่หลายๆ นี่ก็ซื้องัวให้แล้ว ยังซื้อไก่ให้เลี้ยงอีกป้าลุงเอ้ย หากไก่ยังบ่ทันไปเอาป้าลุง แม่ไปเบิ่งเมื่อวานนี้ ผู้เจ้าไก่บ่อยู่ ก็เลยยังบ่ได้ป้าลุง เด้ งัว ป๊าดโต เพิ่นน่ะ แมงอันน่ะตอดเพิ่น แมงเหลือก แมงอันน่ะตอดเพิ่น หามาอยู่นำงัวเถิกก่อนป้าลุงเอ้ย ปล่อยใส่คอกกับงัวเถิกก่อน ให้ปล่อยให้เพิ่นกินหญ้าป้าลุงเอ้ย บัดนี้ แล้วป้าลุงมาฮอดนี้น้องมิตรขอลาแล้วป้าลุง คลิปนี้คลิปหน้าพ้อกันใหม่ป้าลุง อยู่ดีมีแฮงเบิดทุกผู้ทุกคนเด้อป้าลุงเด้อ พ้อกันคลิปหน้าป้าลุง ฝากกดไลค์กดแชร์แหน่เด้อป้าลุงเด้อ สบายดี